ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเรา Travel Guide สวัสดีค่ะ พบกับ Travel Guide กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์ Unseen Thailand แห่งลำปาง วัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์เดิมเรียกว่าวัดพระพุทธบาทปู่ผาแดง หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าดอยปู่ยักษ์ ตามชื่อสถานที่ตั้งของวัด ที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านทุ่งทอง หมู่ที่เจ็ด อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ปัจจุบันมีพระครูศรีวรศิลคุณ เป็นเจ้าอาวาสวัด วัดแห่งนี้ถือเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand ที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติจะต้องไปเยือนสักครั้ง ตัวศาลาวัดและเจดีย์ต่างๆ มีความสูง แปดร้อยสิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเล และตั้งอยู่ภายในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าดอยพระบาท สำหรับสิ่งที่ดึงดูดให้ใครหลายคนอยากเดินทางไป จนทำให้วัดแห่งนี้กลายเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังนั่นก็คือ ภาพอันสวยสดงดงามของเจดีย์เล็กๆสีขาวและศาลาวัด ที่สร้างขึ้นบนภูเขาสูงเฉียดฟ้า มีความสูง แปดร้อยสิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเล ล้อมรอบไปด้วยทิวเขาสูง ซึ่งสร้างมาจากแรงศรัทธาของมนุษย์ อยู่ในพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดอยพระบาท ยอดเขาของวัดมีความสวยงามอลังการในมุม Bird Eye View หรือมุมสูง นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ มักจะเก็บความสวยงามของวัดจากมุมสูง เช่น การถ่ายภาพจากเฮลิคอปเตอร์ ใช้โดรนในการถ่ายภาพวิดีโอ รวมทั้งเก็บภาพความสวยงามระหว่างยอดเขาไว้ได้อีกด้วย เจดีย์ที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขามากกว่า สิบ องค์นั้น ภายในจะบรรจุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นจากแรงศรัทธาของพระสงฆ์และชาวบ้าน ที่ใช้เวลาในการก่อสร้างยาวนานกว่า สิบ ปี บริเวณหน้าผาบนยอดเขาสูงแห่งนี้ มีการพบรอยพระพุทธบาทประดิษฐานอยู่ ซึ่งถือเป็นสถานที่ที่ชาวอำเภอแจ้ห่มเคารพบูชามาอย่างช้านาน โดยเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีการทำถนนขึ้นสู่ดอย ดังนั้นพุทธศาสนิกชน ผู้ศรัทธาที่ต้องการเดินทางไปสักการะ จึงจำเป็นที่จะต้องใช้การเดินเท้าผ่านป่าทึบและหน้าผาสูง ซึ่งจะมีเพียงบันไดไม้ที่ต้องคอยใช้มือทั้งสองข้าง ช่วยพยุงตัวค่อยๆปีนขึ้นไปยังที่ตั้งของรอยพระพุทธบาทเท่านั้น ซึ่งถือเป็นเส้นทางที่ยากลำบากและอันตรายมาก ฉะนั้นทางวัดจึงไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยว ขึ้นไปบริเวณรอยพระพุทธบาท ต่อมาหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโล หรือพระเทพวิสุทธิยาน เจ้าอาวาสวัดวนาลโยทิพยาราม จังหวัดพะเยา ได้เดินทางมาสักการะรอยพระพุทธบาทโดยการเดินเท้า ด้วยพลังศรัทธาของท่านจึงกลายมาเป็นที่มาของการสร้างวัดแห่งนี้ขึ้น ประกอบกับในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระราชสมภพครบรอบ สองร้อย ปี เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าสี่เจ็ด ทางคณะสงฆ์จึงมีมติให้สร้างวัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์แด่พระองค์ท่านขึ้น เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นที่ตั้งของพระอุโบสถและพระเจดีย์ที่เราสามารถเข้าไปกราบพระพุทธรูปภายในอุโบสถที่จำลองมาจากพระนิรันตราย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์ของรัชกาลที่สี่องค์หนึ่ง ส่วนตัวอุโบสถมีลักษณะเหมือนวัดล้านนา มีหลังคาลดหลั่นสองชั้น และมีสิงห์คู่ยืนเฝ้าอยู่บริเวณทางเข้าสู่ลานอุโบสถ และหากเมื่อเดินทางขึ้นมาถึงยอดเขาด้านบน จะแบ่งได้ออกเป็นสองฝั่ง คือฝั่งทางขวาจะใช้เดินขึ้นไปนมัสการองค์พระธาตุ ซึ่งต้องใช้การเดินขึ้นบันไดเล็กๆชันๆขึ้นไป ซึ่งบนจุดสูงสุดของวัด คือจุดชมวิวที่สวยที่สุด มองเห็นทิวทัศน์ของอำเภอแจ้ห่ม และบริเวณวัดเฉลิมพระเกียรติที่อยู่ด้านล่าง สามารถเก็บภาพความสวยงามได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยเบื้องล่างสามารถมองเห็นอำเภอแจ้ห่ม ที่มีแม่น้ำสายเล็ก ขนานไปกับท้องนาสีเขียวได้อย่างสวยงาม รวมทั้งยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง เช่น ถ้ำผาสวรรค์ ปล่องลมมหัศจรรย์ มีลายหินงามเตาปูนแบบโบราณ และบริเวณเดียวกันนั้น จะมีเมืองโบราณที่ชื่อว่าเมืองวิเชษฐนครอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันอีกด้วย และอีกส่วนคือ ฝั่งซ้ายเรียกว่าศาลาสวดมนต์ เป็นสถานที่ที่ไม่ได้มีพระสงฆ์จำวัดอยู่เป็นประจำ เป็นสถานที่ที่พระจะขึ้นมาสวดมนต์ทุกวันแรมแปดค่ำเท่านั้น บนศาลาวัดสวดมนต์จะมีพระพุทธรูปประดิษฐาน ให้พุทธศาสนิกชนได้เข้ามากราบไหว้กัน อีกทั้งยังเป็นจุดชมวิวที่งดงามอีกจุดหนึ่ง ที่มองลงไปเบื้องหน้าจะเป็นวิวของอำเภอแจ้ห่ม มองไปด้านหลังเป็นเจดีย์องค์เล็กองค์น้อยประดิษฐานอยู่บนยอดภูเขา ราวกับมีคนมาจับวางเอาไว้ เมื่อมองไปทางด้านขวาจะเห็นวิวขององค์พระธาตุสีทองบนยอดเขา และหากมองมาทางซ้ายจะเห็นเจดีย์สีขาวห้าองค์อยู่ริมผาหิน ซึ่งถือเป็น Unseen Thailand ที่ควรค่าแก่การไปเยือนเป็นอย่างยิ่ง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ